สวัสดีค่ะ
ก็มีการรับผิดชอบนะครับทุกอย่าง
วันนี้วันสงกรานต์นะคะ
20 บาท
ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆทุกท่าน
ครับเป็นเสื้อผ้าเป็นแฟชั่นที่เป็นที่นอนเหนือฝ้าย
ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
เป็นเสื้อผ้านำเข้า ครับ เป็นเสื้อผ้านำเข้าของสุภาพสตรี
พร้อมรับปีใหม่นี้นะคะ อย่างเข้มแข็งนะคะ
ครับ ครับตลาดน้ำเรียนครับผม
ตลาดน้ำของเรานะคะก็ยังคง
ครับเป็นตลาดน้ำวัด เป็นอาคารสองชั้นติดสีมาในตัวอาคาร
ไว้ด้วยซึ่ง ศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะต้อนรับเพื่อนๆเสมอ
ทั้งสองฝั่งเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้อง
โดยสงกรานต์นี้นะคะ เราก็จะได้มีการ
ได้มาชมนะครับครับมีฟาร์มม้าแคะนะครับ
ตักบาตร ทางน้ำปกติในเวลา 7:30 นนะคะตอนเช้าของวันที่ 13 14 และ 15 แต่
ตลาดน้ำเรียนก็นำเข้ามา ครับให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องได้ชมกันนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องมาแล้วนะครับ
ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเราจะมีการ สรงน้ำพระค่ะ
ก็เลือกก๋วยเตี๋ยวเทม้า
โดยเราจะมี
ครับ
พระพุทธรูปนะคะมาเตรียมไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้มาสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะโดย
นะก็เป็นเผือกเทม้าม้าและคนขึ้นมอ นะครับวันธรรมดาม้าก็ไปซื้อลำปางที่ร้านที่เป็นวันอาทิตย์
จะอยู่บริเวณหน้าศาลขวัญเรียมของเรานะคะจะให้เพื่อนๆได้มาสรงน้ำพระต้อนรับปีใหม่กันเพื่อความเป็นสิริมงคล
นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ครับตลาดน้ำพอดีก็
โดยทางตลาดน้ำจะ
ครับมาให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องได้ชมกัน
ได้เตรียมพื้นที่
นะครับก็มาซื้อแถวเทม้า
ใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับคุณพ่อคุณแม่คุณน้องมาแล้วนะครับเป็นฟาร์มม้าแคะนะครับ
ซุ้มอาหาร ที่มีหลังคามุงจากนี้นะคะก็
ครับที่ตลาดน้ำพอดีก็นำเข้ามา
เพื่อลด ความร้อนนะคะมาเที่ยวที่นี่ไม่ร้อนแน่นอนนะคะรับรองและส่วนอาหารก็ยังคงอร่อยเหมือนเดิม
ให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องได้ชม ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ครับตลาดน้ำพอดีเปิดในวันที่
ส่วนทุกคนอาจจะแปลกใจแล้วม้าไปไหนเอ่ยม้ายังอยู่นะคะม้าแคระยังอยู่เพียงแต่ว่าม้าแคระได้เลื่อน
14 15 ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ ครับเป็นประเพณีไทย นะครับวันที่ 13 14ครับวันที่ 15นะครับวันนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่เดินทางมาตลาดน้ำพระเรียน
ตัวเองนะคะ ไปอยู่ด้านหลังนะคะ จะมีบริเวณซุ้มของม้าแคระเหมือนเดิมนะคะ สัตว์เลี้ยงในตลาดน้ำของเรายังอยู่ครบนะคะยังมีน้องกระต่ายน้องหมู
ครับ มาตลาดน้ำพระเรียนสะดวกสบายตลอดเวลาไม่มีค่าใช้จ่าย
น้องห่าน น้องหงส์น้องเป็ดนะคะทุกคนยังอยู่ครบนะคะ
ครับได้มามีความกุศล
ยังไงรอเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนนะคะ
นะได้มามีความกุศลเพิ่มนะครับ
และส่วนกิจกรรมของอื่นๆนะคะของตลาดของวัดบำเพ็ญเหนือก็จะมีนะคะ
ตลาดน้ำพระเรียนเป็นตลาดเดียว ที่มีวัดบำเพ็ญเหนือวัดบางเพ็งใต้
หลาย ตลอดกาลนานเทอญ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา วิวาจันตุ ภะโรโควินัสสะตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิ โนจะโภคังมุตติจยสวา
มองดังทองแสนแส
เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมของวัดบำเพ็ญเหนือกันนะคะวันนี้เขาจะมีกิจกรรมรดน้ำนะคะรดน้ำทั้งพระพุทธรูปรดน้ำทั้งพระสงฆ์นะคะ
น เจ็บจำดังน้ำยกแปลกแปล
แล้วก็รดน้ำทั้ง
แสบแส นจะทน
ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมเหล่านี้กันว่าเขาได้เตรียมถึง
เนนบอกสาธุ
ไหนกันแล้ว ตอนนี้เห็นพระเริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพิ
ขอเชิญนะครับขอเชิญทางหน้าพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวจะได้ร่วมกันทำพิธี
ธีนี้กันนะคะ ว่าเขาเริ่มทำกันยังไงไปชมด้วยกันเลยค่ะ
สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับ นิมนต์ครับพระคุณเจ้าครับได้ยิน หลังจากที่ ว่าข้างหน้ามีธูปกับเทียนเพื่อจะจุดบูชาพระพุทธรูปช่วยกัน นะฮะ งานลื่นเลงเป็นวันสุดท้ายถนนข้าวเจ้าที่นครฉันไม่หวั่นไหว ข้าวบูด ข้างหน้าพระนะครับขอความกรุณาสักนิดนะครับขอเรียนเชิญท่านสสวิชาญ ท่านสสครับเดี๋ยวครับพบปะกับพี่น้องสักนิดนึงนะครับท่านครับ นะครับขวัญใจขอเสียงปรบมือต้อนรับขวัญใจชาวมีนบุรีครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับขออนุญาตนะครับท่าน พี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่จะมา รดน้ำนะครับ สรงน้ำพระแล้วก็ขอพร เพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นประเพณีสงกรานต์ หลังจากที่หลายคนก็ไปรดน้ำดำหัวพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ทางบ้าน วันนี้ก็มาเข้าวัดนะครับเพื่อที่จะขอพรนะครับสรงน้ำพระ เพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเรา แล้วก็วัดเพ็ญเหนือนะครับ หลายๆวัดวัดเพ็ญใต้วัดแสนสุขวัดในพื้นที่ทั้งเขตมีนบุรีและเขตใกล้เคียงก็มีการจัดประเพณีวันสงกรานต์ขึ้นมา ผมเองก็ เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับเหมือนกับทุกท่าน ก็เมื่อถึงวันสงกรานต์ก็จะแวะเวียนนะครับมา ผสมน้ำพระพร้อมทั้งขอนะฮะขอพรจากท่าน โดยเฉพาะ ปีนี้เนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่พวกเราเองนะครับ เขาบอกว่าพุทธยันตรีนะครับ 2,600 ปีเนี่ย หมุนเวียนมาปรากฏนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีสำคัญนะครับหลวงพ่อท่านเองก็จัดงานประเพณีทุกครั้งทุกปี เป็นสิริมงคลนะครับกับพวกเรา แล้วก็ความเป็นสิริมงคลตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมาเผื่อแผ่นะครับ
เป็นประธาน จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอพี่น้องเราขยับนิดสักนิดนะฮะพี่น้องที่รัก ครับขณะนี้ท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระนะครับเราก็ประนมมือนะครับเพื่อตั้ง อนุโมทนานะครับ ถือแว่นตาไว้ที่ แว่นตาไว้ จุดติดยากสักนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผู้ศรัทธาเยอะก็ไปส่งน้ำพอดีละอองน้ำกระเด็นไปโดน นะฮะ ข้างหน้าพระนะครับผมว่า เรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติ
นะโม นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติ
คุณโยมปรารถนาจงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกประการเทอญ
สาธุ
โยม
อ่ะว่านะโมพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท สังฆัสมิง ปะกะโตมะยา ขะมะทะเม ได้ถ่ายรูปไว้ถ่าย บันทึกไว้ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับแต่ละย่างก้าว มั่นใจในศรัทธาแห่ง บวรพระพุทธศาสนาที่เราได้วันนี้ <laughs> พระอรหันต์ที่บ้านมีสององค์อย่าลืมไปรดน้ำขอพรนะครับใครให้พร สามีให้พรก็ไม่เหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่ให้พร รถน้ำ สวยงามมากครับค่อยๆทยอยกันไปนะครับอย่าลืมเนนนะครับคุณเนนปีที่แล้วร้องไห้บอกไม่เปียกเลยอยู่ข้างหลังไม่เปียกเลย น้ำหมดพอดีกระโดดลงคลองแสนแสบ
วันนี้วันสงกรานต์จะพาเพื่อนๆมาพบกับร้านชวันวิทย์จะให้เจ้าของร้านอวยพรให้เราหน่อยสงกรานต์แล้วค่ะ คุณเจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สงกรานต์ไม่ไปไหนเหรอคะ
สงกรานต์เรายังอยากอยู่กับลูกค้าที่ตลาดนัดขวัญเรียมตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้สำหรับร้านชวันวิทย์นะครับก็ สวัสดีวันสงกรานต์สำหรับปีใหม่ไทยนี้นะครับขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับเป็นวันดีๆสำหรับร้านชวันวิทย์วันนี้ก็มีโปรโมชั่นนำเสนอนะครับนี่เลยครับผมสุขสนุกรับสงกรานต์นะครับเซลล์50 20-50%ทุกชิ้นทั้งร้านได้รับการตอบรับดีมากครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับที่อุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ร้านของเราได้อยู่กันคู่กับตลาดน้ำขวัญเรียมนี้ตลอดไปเลยครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้ร้านมูนไลท์อวยพรเพื่อนๆนะคะ ในฐานะที่ยอดขายกระฉูดอยู่ร้านเดียวนะคะ ในฐานะที่ยอดขายกระฉูดอยู่ร้านเดียวเนี่ย ช่วงสงกรานต์นี้มีโปรโมชั่นดีๆอะไรให้ลูกค้าคะ
ก็โปรโมชั่นก็ยังพิเศษเหมือนเดิมค่ะสำหรับร้านมูนไลท์นะคะ ก็ลูกค้ามาช่วงนี้ ยิ่งโดยเฉพาะ 3 วันนี้นะคะ สงกรานต์ก็จะลดเป็นพิเศษเลยค่ะ
พิเศษนี่กว่า 20% ใช่ไหมคะ
ก็เป็นใบๆไปแล้วกัน <laughs> แต่ว่าของคุณภาพดีเหมือนเดิมค่ะรับรองได้
ค่ะยืนยันนะคะ เรื่องคุณภาพของของอวยพรลูกค้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอให้แฟนๆนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวตลาด น้ำขวัญเรียมของเรานะคะ ก็ร่ำรวยมีความสุขที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ เจอแต่คนดีๆน่ารักน่ารักเหมือนกับชาวตลาดน้ำขวัญเรียมทุกคนเลยค่ะ
นะคะ น้องพูดดีค่ะ เราไม่ต้องไปไกลใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปไกลค่ะมาที่นี่
ไม่ต้องออกต่างจังหวัดนะคะ มาที่นี่นะคะหนทางเราก็ สะดวกสบายที่จอดรถก็เยอะแยะ
สะดวกสบาย
มีรถถึงรถมาส่งถึงที่มีที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาได้ทุกวัยตั้งแต่แบบเด็กเล็ก
ใช่
ๆ ไปจนถึงแบบว่าพ่อแม่ได้ปู่ย่าตายายได้หมด
ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยรับทรัพย์แล้ว
รับทรัพย์แล้วค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะ โชคดีอย่างกับตาเห็นเลยนะคะ
ไปหนึ่งเหมือนกัน
เจอกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นะ 350 พี่ลดได้นิดหน่อย
สะดุดตา กับกางเกง ต้อนรับสงกรานต์นะคะ ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านว่ากางเกงนี้เป็นมายังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณพี่นะคะคุณพี่ค่ะกางเกงสวยๆอย่างนี้มาได้ยังไง
ได้ค่ะ
นี่นี่นี่นางแบบใส่เองเลย
ค่ะอันนี้เป็นงานออเดอร์นะคะ เป็นงานออเดอร์ส่งอินเดียค่ะ สไตล์เราก็จะเป็นแบบอินเดียนิดนึงนะคะ เป็นไงคะผ้าสีไม่ตกนะคะ เป็นงานส่งออก
สีผ้าสบายด้วยผ้าใส่สบายนะคะ
ใส่สบายค่ะรับประกันค่ะ
ส่ง ไปรุ่นใส่แล้วเป็นจินนี่อะค่ะ
ค่ะจินนี่น้อยค่ะ
จินนี่น้อยนะคะดูอย่างที่คุณแม่ใส่นะคะ
ค่ะนะคะ เรา มีงาน handmade ด้วยนะคะ
นี่นะคะ
งานของเราเป็น handmade นะคะ
อันนี้ส่งออกหมดเลยป่ะคะ
ส่งญี่ปุ่นค่ะ พวกนี้ส่งออกค่ะ
อันนี้ ส่งออกแล้วราคาล่ะคะ
ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ที่นี่จะขายแค่350เท่านั้นนะคะ
ราคาคนไทย
ราคาคนไทย
โปรโมชั่นสงกรานต์แม่350ไม่ใช่อ่ะเราต้องลดกว่านี้
ไม่ใช่ค่ะ 300ถ้วนๆค่ะ
อ๋อลดให้เป็นพิเศษนะคะ
ในวันถ้าเป็นลูกค้าของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ยินดีค่ะที่จะมาให้มาอุดหนุนที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีขนมส่งออกด้วยนะคะ
แล้วก็ ขนมส่งออก
ค่ะ ส่งออกนำเข้านะคะ
แล้วอย่างนี้เนี่ย3 ขีดขีดละ35นี่3 ขีด
ค่ะ
100ป่ะคะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคุณขามีเฟอร์บี้ มีเฟอร์บี้ด้วยค่ะมีเฟอร์บี้รออยู่สองกระป๋องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณพี่ช่วยอวยพร
ถือโอกาส ค่ะอวยพร
เพื่อนๆในเว็บไซต์
ค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ เพื่อนๆนะคะ ลูกค้าตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ถ้ามีโอกาสยินดีนะคะที่จะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำนะคะ ก็ขอเชิญร้านนี้นะคะ ก็จะคอย entertain ลูกค้านะคะ
พร้อมส่วนลดพิเศษ
ก็ขอให้ พร้อมส่วนลดพิเศษค่ะนะคะ ก็ขออวยพรให้ลูกค้านะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็เฮงๆตลอดปีค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในร้านของร้าน12ฝีพายนะคะ เดี๋ยวจะ ให้น้องเจ้าของร้านอวยพรเพื่อนๆนะคะ ช่วงวันนี้วันปีใหม่ ไทยนะคะ ไม่รู้ว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรดีๆให้เราหรือเปล่าช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปีใหม่แล้วปีใหม่ไทยอวยพรให้เพื่อนๆหน่อย
ได้ค่ะก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยนะคะประเพณีสงกรานต์ก็ขอให้เพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะคะมีความสุขแล้วก็ สดชื่นสดใสสุขกายสบายใจค่ะ
และช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับ
ลูกค้าใช่ไหมคะช่วงสงกรานต์ตอนนี้รุ่นนี้10ตัวฟรี1ตัวเลยค่ะ
ใช่ 10ตัวฟรี1 ตัว
ปกติเราจะลดไม่ได้เลยรุ่นนี้เพราะว่าค่อนข้างแพงและช่วงสงกรานต์เนี่ยสินค้าหายากมากเพราะว่าโรงงานโรงตัดเย็บอะไรก็ดีเขาหยุดกันหมดเลย
โอเค
ค่ะ
งั้นนะคะดิฉันใครจะซื้อ10ตัวบอกดิฉันนะคะดิฉันจะมาตัวที่ฟรีนะคะ
10ตัวฟรี1ตัวค่ะ
นะคะดิฉันสงวนไว้เป็นเซตสิทธิ์นั่นเอง
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
มาที่ร้าน